สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำ intro นะครับ โดยโปรแกรมเว็บตัวนี้ครับ ชื่อว่าโปรแกรมเนี่ยกดไปติดปะ เนี่ยชื่อว่า animoto นะครับ โปรแกรมนี้สามารถหาโหลดได้ใน Play Store นะครับ อ่า ก็สามารถพิมพ์ไปได้นะครับ พิมพ์ว่า A I แล้วก็ M O T O นะครับ เนี่ยครับ animoto Video Market เลยครับ นี่ครับ ถ้าติดตั้งให้ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ให้กดติดตั้งไปครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ อันเนี้ยที่ผม ไอเนี้ย ที่ผมมันขึ้นอยู่เนี่ย ก็คือ intro ที่ผมจะ ที่ได้ดูไป ในคลิปนี้นะครับ ก่อนหน้าเปิดตัวมาครับ อันนี้ก็คือ outro ที่ผมลองทำดูนะครับ เดี๋ยว ตอนจบก็ ลอง คอมเมนต์กันได้นะครับว่า intro outro เนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ คือหน้าแรกออกมา มันจะไม่มีพวกนี้เลย ถ้าเป็นของผู้คนของผู้ คนอื่นนะครับ แต่ของผมมันสร้างแล้วไง มันเลยไม่มีสองอันนี้ ก็ให้กดมาเนี่ย ไอ้ที่มันเหมือนเป็นรูปอะไรบวกบวกอะไรเงี้ย อันนี้แหละมุม แล้วมันขึ้นมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้กดไอ้ดินสอครับ แล้ว แล้วก็กดอันแรกครับ อันนี้ให้กดแบบว่าเลือก พวกอะไร intro นี่แหละ เอาเลือกเอาอะไรก็ได้ มีหลายแบบนะครับ มีสามอย่างมั้งที่ผมชอบอะสามหรือสองนี่แหละ นี่ครับ อันนี้ ไอ้นี่ครับ กับเจ้านี่ เดี๋ยวเดี๋ยวกับไอ้นี่ครับนี่ครับที่ผมชอบ แต่แต่ผมนะ อันนี้ทำให้ดูก็เอาเป็นไอ้นี่แล้วกัน นี่ อันนี้ก็ค่อนข้างจะสวยอยู่ เลือกมาแล้วใช่ไหมกดถูกไปเมื่อกี้นะ แล้วก็อันที่สองครับ กดไอ้ change song นะกดไปครับ มันก็จะมีหลายเพลงให้เลือกนะครับ มี My Music นะครับ ก็คือเพลงของฉันนะครับ แล้วก็ไอ้นี่ก็ อะไรไม่รู้ แต่ว่าอันเนี้ย ออมีออซองเพลงต่างๆนะ ผมขอกลับหน้าเมื่อกี้เนี่ยเพลงที่ผมชอบนะ มาใส่อ่ะนี่ไอ้นี่เลยอันสาม Party On เนี่ยลองฟังดู เนี่ยเพลงมันค่อนข้างจะได้นะครับ ผมก็กดถูกไปครับ เนี่ยประมาณอันสี่อ่ะ add post add photo กับ and video ครับ ก็ก็อันสี่อ่ะ หมายถึงว่า add tag ใช่ไหมควรจะใส่อะไรก่อนก็ได้ แต่ห้ามอย่าลืมใส่อันใดอันหนึ่งนะครับ ไม่งั้นมันจะทำไม่ได้นะครับ ผมก็เอาไอ้ add tag ก่อนเลยนะครับ ผมก็บอกว่า welcome แล้วกันนะ welcome to นี่ครับ smokey อันนี้ก็เป็นด้านล่างนะครับ เขียนว่าอะไรอะเดี๋ยวถ้ามีใครสนใจแบบว่าอยากให้ผมทำ intro เดี๋ยวผมก็จะรับทำนะครับ อืม อันล่างนี่เขียนว่าอะไรเดียคิดแป๊บ อ๋อ อย่า เนี่ยผมแค่กดอย่าลืมกดนะครับ แล้วก็กด done นะครับ done นะแล้วกดเนี่ย แล้วก็ทำแบบนี้ได้ครับ เนี่ยครับกด subscribe นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มได้อีกนะครับ ผมก็พิมพ์ครับ และนี่ครับ ไม่รู้ว่ามันสวยเปล่าแต่สำหรับผมมันก็ค่อนข้างจะสวยนะ แล้วก็กดไลค์นะครับ นี่ครับ มันจะทำให้ในอย่างง่ายนะครับ ก็ถ้ายังไม่เข้าใจก็ลองศึกษาเอาเองได้นะครับ อ่า แล้วก็พอขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ไอ้กดไอ้นี่ครับ ไอ้อยู่ด้านบนสุดตรงนี้ปุ่มนี้เลย กดปุ๊บ อ่านว่า preview ครับ อันนี้มันก็ต้องรอโหลดหน่อยนะครับ มันนานหน่อยเนี่ย ไอ้ส่วนไอ้เนี่ย ตั้งชื่อให้มันครับ อันนี้ก็คือ เขียนว่าอะไรอะ test เนาะ อาจจะ T E S test เขียนงี้เปล่าวะ ผมเขียนภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งอ่ะ เนี่ยกดนี้ก็ได้ test อืมเอ้ยแหลกแหลกแหลกเดี๋ยวแป๊บนึงครับ มันเกิดอะไรไม่รู้ ข้อผิดพลาดบางอย่างนะครับ อันนี้ชื่อมันก็ช่างมันนะ ผมเขียนเปลี่ยน เปลี่ยนละ เดี๋ยวก็ต้องรอโหลดอีกนะครับ ก็ต้องรอสักครู่นะครับ มาครับ อ๋อก็เป็นไงนะครับ ก็สวยพอใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น animoto นะ มันต้องขึ้นอย่างนี้ เนี่ย พอเสร็จแล้วใช่ไหม ถ้าคุณชอบแล้วให้กดด้านบนตรงนี้เหมือนอีกครั้งครับ อันนี้ของผมของผมมันเป็นอย่างนี้ผมล็อกอินไปแล้วนะ มันจะถ้าของคุณอ่ะ มันไม่ได้ล็อกอิน มันจะมีคำว่า ล็อกอินกับไอ้คำว่าสมัครอ่ะ มันไม่ได้เขียนว่า register อ่ะ มันเขียนว่า sign up อะไรนี่แหละ คุณก็กด sign up sign up ไปแล้วก็สมัครนะครับ สมัครง่ายมากครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่ามันสวยหรือว่าดีหรือเปล่านะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ